True เอ เอฟ นะครับ
True Vision ได้จัดงาน True AF8 Thank You Party ฉลองความสำเร็จกับรายการเรียลลิตี้ชื่อดังอย่าง True Academy Fantasia Season แปด ที่ก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับโชว์ชุดพิเศษของเหล่านักล่าฝันจาก True AF8 เพื่อเป็นการขอบคุณสื่อมวลชนที่คอยให้การสนับสนุนเรื่อยมา ซึ่งภายในงานก็ได้มีการจัดเลี้ยงบรรดาสื่อมวลชน รวมถึงยังได้สองโปรดิวเซอร์และนักแต่งเพลงชื่อดัง อย่างดี้นิติพงษ์หอนาค และโอมชาตรีคงสุวรรณ ขึ้นไปพูดคุยถึงการทำอัลบั้มให้กับเหล่าบรรดานักล่าฝันซีซั่นแปด ที่ทางคุณดี้เป็นผู้แต่งเนื้อร้อง และคุณโอมแต่งทำนอง
ก็
เกี่ยงกัน
ออกมา ดีเกินคาด นะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องชมทีมงานก็คือก็คงพี่ดีกับผมก็มีทีมงานน้องๆที่ที่ไว้ใจกันเนี่ยช่วยกันทำงานนะครับทุกคนก็ทำงานออกมาได้ ได้เกินคาดอ่ะได้ได้เกินจริงเกินเป้าด้วยซ้ำนะครับตอนนี้
ฐานะอันหนึ่งคือ ทีมงานสหภาพดนตรีเนี่ย ซึ่งเราตั้งกันมาเนี่ยนี่ถือเป็นอาจจะถือได้ว่าเป็นงานอัลบั้มชิ้นแรกเลยนะถึงแม้จะไม่ใช่งานของสหภาพทำเต็มตัวก็ตามเป็นคือมารับทำเฉพาะ production เพลง ก็ถือว่าเป็นงานชิ้นแรกก็ออกมา อย่าง ค่อนข้างใช้เวลา อันรวดเร็ว เพราะว่าก็ตามฤดูกาล
แต่แม่นยำ
อ่าแต่ไม่แม่นยำไม่ได้ไม่แม่นยำทะเลาะกันแน่นอน ต้องชัดเจน
แต่ก็เรียกว่าผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ
ก็เท่าที่เห็นจาก feedback ต่างๆก็ได้รับคำ คำพูดที่ดี มากกว่าที่ไม่ดี
วันนี้จริงๆตอนที่นั่งดูน้องเขาร้องเพลงหลายๆเพลงนะครับก็มีเพลงหนึ่งคือเพลงธีมอ่ะเพลงของนักล่าฝันเนี่ย วันนี้ทุกคนร้องเป๊ะมากยังนั่งชมพี่ดีอยู่เลยแต่ที่น่าประทับใจสุดก็คือ น้องสามคนที่เขาโชว์ในงานวันนี้นะครับ พูดกันตามจริงเลยนะคือร้องดีกว่าในอัลบั้มอีก
ร้องดีกว่าใน
ร้องดีกว่าในห้องอัดอีกครับร้องดีเมื่อกี้ก็ไปชมน้องเขาอะไรเงี้ย
แต่
นะครับ
แต่ก็ต้องบอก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 พี่โอมบอกว่าไม่เห็นน่าแปลกใจเลยเขาร้องเพลงบนเวทีมาก่อนอ่ะ เขาร้องบนบนเวทีมาจนชำนาญแล้วพออยู่ในห้องอัดเขาอาจจะ เอ่อไม่ไม่ชำนาญเท่า เวลาอัดร้องจริงๆเพราะฉะนั้นต่อไปนี้การดูเขาร้องจริงๆเนี่ยจะได้อรรถรสมากเพราะว่าเขาได้ชินกับเพลงแล้ว
ก็เหมือนกับก็เหมือนเขาเราส่งน้องก็ถึงฝั่งนะครับคือคือการทำงานผลิตให้เขาก็เหมือนเขาเขาเดินมาแล้วเขาก็ถึง ถึงฝั่งของเขาอะไรเงี้ยนะครับก็น่าชื่นน่าชื่นใจนะ
และนอกจากการแสดงมินิคอนเสิร์ตของเหล่าบรรดานักล่าฝันจากบ้าน AF8 แล้ว True Vision ยังถือโอกาสมอบรางวัลให้กับเหล่านักล่าฝันทั้ง สิบสอง คนอีกด้วย
ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นงาน Thank You Party นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนแล้วก็พวกเราก็ได้รับรางของรางวัลไปด้วยจากรายการ เอ เอฟ ครับ
เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะแต่อยากไปอยู่บ้านพี่ต้นนะคอนโด
อยากจะไปเยี่ยมเยียน
ได้เลยเดี๋ยวจะต้องเปิดเดี๋ยวพี่ปั๊มกุญแจให้เลยทุกคนยี่สิบสี่คน
ผมขอป้อมยาม
เออ โอ้ยังยังยังไม่ได้ยนเลยครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยนโฉมเลย
ยังไม่ยน มันเหมือนเป็นรางวัลเป็นรางวัลของชีวิตนะคะเล็กๆแต่ว่าเรายังข้างหน้าเรายังมีอะไรอีกเยอะอยู่ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ทำให้เราหายเหนื่อยไป ปิดทิ้งเลยค่ะ <laughs> ปิดทิ้งเลยค่ะ อืม
ครับ
นี่ค่ะเป็นสิ่งที่พวกเราภูมิใจกัน
ใช่เป็น
ใช่ก็
มาก
ของขวัญชิ้นพิเศษ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เลย
เพราะว่าสิ่งที่พวกเราตามล่าฝันกันมาตลอดชีวิตเลยก็คืออยากที่จะอยากที่จะมีผลงานเป็นของตัวเองแล้วแล้ววันนี้ทุกพวกเราก็มีแล้วก็
อ่า
เราก็รู้สึกแบบว่าดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากที่ทำให้แบบว่าผลงานเกิดขึ้นมา
ค่ะก็ขอบคุณ
ใช่ครับ
ขอบคุณ
พี่ที่พี่โอม
ขอบคุณพี่ดีพี่โอม
พี่พี่พี่โอม
พี่พี่ทีมงาน
และทีมมิสเตอร์
พี่ทีมงานนะครับ
Music ด้วย
พี่ช่างไฟ
อ่า
อ่า
พี่ backstage นะครับพี่ทุกคนเลยครับที่ทำ
ทุกคนเลย
อืม
มานะครับ
ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอืมที่ทำให้เราได้มีวันนี้ครับผม ขอบคุณอ่าทฤษฎีบิ๊กแบงนะครับ ที่ทำให้เกิดจักรวาลนี้ขึ้นมา <laughs> เอา ไม่ใช่พอละ ก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ครับผม ขอบคุณครับ
ก็โอ้โหถือเองเลยนะ <laughs> ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าผู้สนับสนุน หรือว่าเป็นคนที่แบบคอยผลักดันพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ หรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือจะเป็นครูอาจารย์เทรนเนอร์ครับผมอยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่ทำให้พวกเรามีวันนี้
สุดท้าย Mango ที วี ก็ถือโอกาสช่วงปีใหม่นี้ อวยพรให้บรรดานักล่าฝันทุกๆคน ประสบความสำเร็จในเส้นทางสายบันเทิง รวมถึงเพลงอัลบั้มล่าสุด ก็ขอให้ท็อปฮิตติดชาร์ตทุกๆคลื่น กระแสตอบรับแรงๆด้วยก็แล้วกันครับ